สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ แนวโน้มทองคำ วิเคราะห์ทองคำ ทองลงต่อหรือไม่ หรือจะบวกมาอัปเดตและรับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ วิเคราะห์ทองคำ ปัจจัยทองคำ แนวโน้มราคาทองคำครับ ในส่วนของเมื่อวานนี้ ราคาทองได้มีการปรับราคา สาม ครั้งนะครับ ซึ่งเปิดตลาดราคาทองคำแท่งขายออกที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และปิดตลาดไปที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งคงที่นะครับสำหรับราคาทองเช้านี้ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับท่านผู้ชม ซึ่งดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักในการซื้อขายที่ตลาดปริวัติเงินตรานิวยอร์ก หลังจากรายงานการประชุมเดือนกรกฎาคมของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดระบุว่ากรรมการเฟดส่วนใหญ่เห็นพ้องที่จะเริ่มปรับลดวงเงินในโครงการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณ คิว อี ในปีนี้ มุมมองทองคำ ราคาทองคำยังเคลื่อนตัวในแดนบวก โดยได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจและการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า แต่อย่างไรก็ตามราคาทองคำก็ยังไม่สามารถดีดตัวขึ้นมาได้มากนักจากแรงกดดันของสกุลเงินดอลลาร์ที่แข็งค่า หลังจากที่รายงานการประชุมของกรรมการเฟดที่ผ่านมาได้มีความเห็นตรงกันว่าเฟดจะปรับลดวงเงิน คิว อี ในไม่ช้านี้ได้สกัดแรงซื้อทองคำในช่วงบวกของราคาได้เป็นบางช่วง ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวเพิ่มขึ้น ทดสอบแนวต้านที่บริเวณ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า จุด ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐในปัจจุบันยังย่อตัวลงทดสอบแนวรับที่บริเวณ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ หากไม่สามารถย่อตัวหลุดแนวรับดังกล่าว จะส่งผลให้ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าและกดดันราคาทองคำอีก ขณะเดียวกันนักลงทุนยังจับตาการประชุมประจำปีของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดที่เมืองแจ็กสันโฮลรัฐไวโอมิงในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยคาดว่าเฟดจะส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยสำหรับเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบ ก็ไม่มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอะไร แต่นักลงทุนก็ยังต้องโฟกัสที่ดัชนีดอลลาร์และผลตอบแทนพันธบัตร มุมมองนักลงทุน นักกลยุทธ์จาก เอ เอ็น แซด กล่าวว่าการปรับตัว ของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลช่วยพยุงราคาทองคำในเวลานี้ ทองคำยังสะท้อน pattern ขาขึ้นในระยะสั้นอยู่ นักวิเคราะห์จาก เอฟ เอ็กซ์ Street ระบุว่าในทางเทคนิคราคาทองคำยังเคลื่อนไหวแข็งแกร่งในกรอบ โดยมีการ rebound กลับหลังจากที่ไปทำต่ำสุดในรอบหลายเดือน ดังนั้นจึงยังอาจเห็น pattern การเคลื่อนไหวของราคาทองในระยะสั้นๆ เป็นขาขึ้นอยู่ ซึ่งการที่จะยืนอยู่ในทิศทางขาขึ้น ทองคำจำเป็นต้องยืนให้ได้เหนือกว่าแนวต้านที่สำคัญ ในเวลานี้ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญและ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญได้ครับ เพราะโอกาสเห็นทองคำขึ้นต่อไปที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง เหรียญถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม เหรียญได้ หรือมีโอกาสที่จะขึ้นไปท้าทายที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง เหรียญถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ เหรียญที่เป็นจุดทำ double top ของแนวต้านสำคัญนี้ ในทางกลับกันหากทองคำแกว่งลงมาที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญก็มีโอกาสลงมาใกล้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญและเห็นทองคำร่วงมาบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญตามมาได้ และถ้าหลุดระดับดังกล่าวลงมาอาจเห็นทองคำลงที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญก็ได้ครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ราคาทองถูกกดดันจากเศรษฐกิจจีนส่งสัญญาณชะลอตัว การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า ความวิตกกังวลเรื่องทำ Tapering คิว อี ของเฟด เพราะฉะนั้นในส่วนของสัปดาห์หน้าก็ต้องมาจับตากันนะครับว่าทิศทางทองคำนั้นจะเป็นเช่นไร ติดตามทาง TEWAN Channel จะมาอัปเดตและสรุปข้อมูลข่าวสารสั้นๆ ให้ผู้ชมได้รับฟังได้อย่างชัดเจนและรวดเร็วครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยทักทายเป็นกำลังใจใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้รอติดตามราคาอัปเดตจากสมาคมค้าทองคำอีกครั้งช่วงเปิดตลาด
ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ